ในวันที่สิบพฤษภาคมที่อัมสเตอร์ดัมอารีนาของฮอลแลนด์ค่ะ
สวัสดีค่ะ เมื่อวานนี้ยังพูดไม่เสร็จเลยนะคะพอดีเพื่อนทักมาในไลน์มันก็เลย stop ไป มันก็เลยได้เห็นเสื้อผ้าแค่นั้นค่ะตอนนี้นุชก็กำลังจะออกไปข้างนอกแล้วนะคะก็คือ
ยังอยู่ที่วงการฟุตบอลนะคะโชเซ่มูรินโญ่ค่ะก็ตกลงเตรียมมาร่วมงานคุมทีมเชลซีอีกครั้งในฤดูกาลหน้านะคะขณะที่ทางด้านโจเซฟกวาร์ดิโอลาก็ยืนยันนะคะว่าเขานั้นจะไม่กลับไปคุมทีมบาร์เซโลนาอีกค่ะ
จะออกไปซื้อของแล้ววันนี้ก็เป็นวันที่มาซื้อของวันที่สามแล้วค่ะ ก็ค่อนข้างที่จะเหนื่อยนิดนึง ข้าวก็ไม่ค่อยได้กิน ได้กินแค่
สปอร์ตเมลนะคะสื่อชื่อดังของประเทศอังกฤษระบุนะคะว่าโชเซ่มูรินโญ่ผู้จัดการทีมราชันชุดขาวเรอัลมาดริดจะกลับไปคุมทีมสิงโตน้ำเงินครามเชลซีอีกครั้งในฤดูกาลหน้าด้วยค่าเหนื่อยสูงถึงปีละ
มือละครั้งนะคะ ก็ เดี๋ยว จะออกไปซื้อของแล้วเดี๋ยวเดี๋ยววันนี้ให้ดูเสื้อผ้าอีกนิดนึงนะคะว่าเป็นเสื้อผ้าแบบไหน เดี๋ยวขอใส่ของก่อนแป๊บนึงนะคะ
สี่ร้อยเก้าสิบสาม
เออ
ล้านบาทค่ะโดยโรมันอับราโมวิชนะคะประธานสโมสรเชลซียังต้องจ่ายเงินจำนวน
จะไปดูกันนะว่าเป็นแบบไหน
ห้าร้อยเก้าสิบสอง ล้านบาทเพื่อเป็นค่าฉีกสัญญาให้กับมูรินโญ่อีกด้วยนะคะ
นี่ซีซีซี เมื่อวานให้ดูแค่นิดเดียวเองก็
โดยคาดว่าการเซ็นสัญญา
จะเป็นเสื้อผ้าสไตล์นี้นะคะจะมีชุดมงชุดหมีด้วย
กราคมและมูรินโญ่นั้นจะประเดิมคุมทีมนัดแรกในเกมอุ่นเครื่องที่จะพบกับทีมลีกออฟสตาร์ที่สนามราชมังคลากีฬาสถานบ้านเราค่ะ
จะเป็นชุดหมีนะคะ นี่ ก็จะเป็นสไตล์ออกแนววินเทจนิดนึงนะคะ นี่ เห็นไหมเอ่ย ก็เป็น
โจเซฟกวาร์ดิโอลานะคะว่าที่ผู้จัดการทีมบาเยิร์นมิวนิกได้เดินทางไปติดตามปฏิกิริยาความเป็นผู้นำ
เป็นเสื้อ crop นะคะ เป็นเสื้อ crop เมื่อวานนี้เอาให้ดู เมื่อวานยังเห็นเห็นแค่ข้างหน้าเองเออมันก็จะเป็นแบบนี้นะ
กีฬา ประเทศอังกฤษหน้านะคะโดยยืนยันว่าเขานั้นจะให้ผลตอบแทนทีมบาร์เซโลนาทีมเก่าของเขาและจะทำ
เนี่ยค่ะ ช่วงนี้หนูจะป้าเอียมเป็นพิเศษนิดนึงนะคะก็จะมีเป็นเสื้อ crop เยอะแยะเลย
ให้ดีที่สุดหลังจากที่พักจากวงการฟุตบอล
อันนี้ก็จะเป็นเอียม แต่ตัวนี้หนูซื้อจากเกาหลีนะคะ แต่ว่าแต่หนูก็จะไปสั่งของนะคะ มันก็จะอาจมีบ้างสไตล์คล้ายๆ ส่วนเสื้อผ้าตัวนี้เป็นตัวที่ใส่ไปแล้ว
ขณะที่จูดไฮเกสค่ะตั้งเป้าว่าจะพาทีมคว้าทริปเปิลแชมป์
เนี่ยค่ะเป็น crop crop เยอะแยะไปหมดเลย
ความเคลื่อนไหวก่อนศึกบุนเดสลีกานัดที่สามสิบสองคู่นี้ค่ะชนะ
มาเที่ยวนี้เหนื่อยนิดนึงนะคะว่าไม่ได้อยู่กับใคร ไม่ได้อยู่กับเพื่อนเลยมาอยู่คนเดียวก็เลย
รองแชมป์จะเปิดซิกโนอีดูนาพาร์คพบกับบาเยิร์นมิวนิกแชมป์ฤดูกาลนี้นะคะก่อนที่ทั้งสองทีมค่ะจะพบกันในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบชิงชนะเลิศที่สนามเวมบลีย์ประเทศอังกฤษวันที่ยี่สิบห้าพฤษภาคมโดยนัดนี้ค่ะเจอร์เก้นคล็อปป์กุนซือดอร์ทมุนด์ยังคงมีนักเตะตัวหลักอย่างโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้กองหน้าทีมชาติโปแลนด์ลงส่นามนะคะรวมไปถึงมาริโอโกเซ่ซึ่งตอนนี้มีข่าวว่าจะย้ายไปร่วมบาเยิร์นในฤดูกาลหน้าด้วยค่ะ
เหนื่อยๆเพลียๆเดี๋ยวมาดูสไตล์การแต่งตัววันนี้ดีกว่าค่ะเป็นเสื้อผ้าที่จะมาขายที่ร้านด้วยนะคะ เห็นไหมเอ่ยจะเป็นเสื้อแบบนี้นะคะ อ่า จะเป็นเสื้อสีล้วนนะคะตัวนี้เป็นของเอชแอนด์เอ็มนะคะหนูจะเอาของที เอ่อเอช แอนด์เอ็มไปขายด้วยนะคะที่ร้านก็จะมีเป็นพวกแบรนด์ด้วยค่ะราคาก็ ก็เจ็ดแปดร้อยขึ้นไปอะไรประมาณเนี้ยส่วนกระโปรงตัวนี้ก็เป็นของ Topshop
ส่วนทางด้านจูปไฮเกสผู้จัดการทีมบาเยิร์นมิวนิกซึ่งเพิ่งจะพาทีมกลับจากประเทศสเปนหลังบุกไปเอาชนะบาร์เซโลนาถึงทัพลงสามประตูศูนย์ก็ยืนยันว่าต้องการความสำเร็จทุกรายการที่เหลือในฤดูกาลนี้นะคะโดยจะเตรียมทีมสำหรับเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกที่จะมีขึ้นในอีกสามอาทิตย์ข้างหน้าเช่นเดียวกับเกมเดฟเบียโพคารอบชิงชนะเลิศด้วยที่จะพบกับสตุตการ์ดในวันที่หนึ่งมิถุนายนนี้ค่ะ
ก็อาจจะมีของเป็นพวก Topshop ไปขายด้วยที่ร้านตัวนี้นะคะแต่ว่าเอวจริงๆของตัวนี้มันไม่ได้เล็กขนาดนี้นะคะ นี่นุชไปเอาเอวเข้าประมาณสามนิ้วได้เพราะนุชใส่ไม่ได้ แล้วก็ เวลาแต่งตัวก็แต่งเป็นสไตล์แบบเนี้ย เห็นไหม ก็จะ โอเคมันก็จะเป็นสไตล์นี้นะคะ เป็นสไตล์นุชก็ดูหน้าซีดนิดนึงค่ะ อ่า อยากฝากประชาสัมพันธ์ครีมนิดนึงนะคะตอนนี้
กลับมาที่ความเคลื่อนไหวในบ้านเรากันบ้างนะคะนักศึกษาจากมหาวิทยาลัยขอนแก่นและจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะคะสามารถคว้ารางวัลชนะเลิศในโครงการ Grand Sport Young Designer Contest ค่ะ
วันนี้นุชนัดมาส่งครีมนะคะล็อตนี้ก็เอามายี่สิบหลอดค่ะพอดี ลูกค้าที่กรุงเทพเขาสั่งนุชก็เลยเอามาส่งให้เขา ดีใจมากๆเลย
การประกวดออกแบบเสื้อผ้ากีฬาโครงการ
ฮิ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  ก็นั่นแหละ
Grand Sport Young Designer Contest ครั้งที่เก้า
ส่วนครีมก็ใครสั่งยังไงก็สั่งติดต่อมาได้นะคะราคา
ภายใต้แนวความคิด First Touch Thailand นะคะรักษาดินแดนถิ่นกำเนิด
หกร้อยห้าสิบบาทเหมือนเดิมค่ะ ดูจากสภาพการใช้ดูครีมนุช
จัดแสดงแบบรอบสุดท้ายและประกาศรางวัลไปแล้วเมื่ วานนี้ค่ะผู้ชนะเลิศประเภทชุดกีฬาชายได้แก่ทวีศักดิ์จตุวรรณนะคะจากมหาวิทยาลัยขอนแก่นเจ้าของผลงานออกแบบชุดกีฬามวยภายใต้คอนเซ็ปต์
บีบจนไม่มีแล้วอ่ะ เนี่ยค่ะ อ่าแล้วอยากฝากประชาสัมพันธ์นิดนึงนะคะตอนนี้เดี๋ยวหนูจะเอาอาหารเสริมไปขายค่ะ ก็เป็นพวกคอลลาเจนนะคะที่นุชทานอยู่ตอนนี้
ตำนานนายฮ้อยกับควายทมิฬค่ะก็คว้ารางวัลชนะเลิศไปครอง
แล้วก็จะเป็นพวกผลิตภัณฑ์แบบเขาเรียกว่ายังไงล่ะ พวกมันไม่เชิงลดน้ำหนักหรอกค่ะมันก็จะเป็นพวกยาชงสมุนไพรอะค่ะเป็นเป็นกลิ่นพีชกินเป็นกลิ่นพีชของน้องพายเนี่ยค่ะ
ส่วนผู้ชนะเลิศประเภทชุดกีฬาหญิงได้แก่จอมขวัญธนานุรักษ์นะคะนิสิตสาวจากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเจ้าของผลงานชุดวอลเลย์บอลชายหาดคอนเซ็ปต์ข้าวไข่
เดี๋ยวนุชจะติดต่อเป็นตัวแทนขายนะคะ
สี่หนุ่มสองหลวงค่ะได้ครองถ้วยประธานพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าสิริวัณวรีนารีรัตน์พร้อมทุนการศึกษา
แล้วก็จะมาขายที่ร้านกัน ยังไงก็แวะถ้าใครอยากหุ่นสวยสุขภาพดี
สามหมื่นบาทและผลิตภัณฑ์จากท้องถิ่นด้วยค่ะ
มันเป็นชาเขียวอะค่ะแล้วมันเป็นกลิ่นพีชอะถ้าใครอยากหุ่นดีสุขภาพดีโดยไม่ต้องพึ่งยาก็
และฟุตบอลโตโยต้าไทยลีกสัปดาห์นี้นะคะกุนซือของแบงคอกยูไนเต็ดนั้นประกาศว่าจะเปิดเกมบุกสู้กับเมืองทองยูไนเต็ดนะคะไปติดตามพร้อมความเคลื่อนไหวของคู่มือในตูดูไทยทีวีวันนี้ค่ะ
สอบถามนุชได้นะคะตอนนี้นุชก็สั่งกับน้องพายมาก่อนเดี๋ยวนุชจะทดลองในการกินด้วยเพราะว่า ทานไปแล้วกล่องแรกก็เออโอเคเดี๋ยวตอนนี้ก็นุชสั่งมาใหม่อีกค่ะว่าจะสั่งมาขาย เดี๋ยวนุชจะลองทานอีกรอบดูว่ามันจะเป็นยังไงบ้าง ยังไงก็แวะมาติดตามกันนะคะ บ๊ายบาย